คู่ขนานกันไปกับกำหนดวันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2562 ที่งวดใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหลือเพียง 30 วันกับบรรยากาศการหาเสียงที่เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งบนดินใต้ดินในอากาศ ที่ทุกพรรคพยายามเคลื่อนขยับให้อยู่บนหน้าปัดความสนใจติดตามจากประชาชนที่จากยอดการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากว่า 2,700,000 คน โดยวันสุดท้ายมีมาลงทะเบียน 500,000 คน แสดงถึงความตื่นตัวที่จะเลือกตั้ง อันเป็นเหตุที่ฝ่ายการเมืองระดับแกนนำพรรคหลายคน อ่านเกมว่าปรากฏการณ์ท่วงทำนองปรามขู่อย่าล้ำเส้นหนักแผ่นดิน ไม่น่าจะต้องห่วงว่าสภาพการจะบานปลายไปถึงขั้นล้มกระดาน หรือเลื่อนเลือกตั้ง ตามที่เป็นข่าวในห้วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเฉพาะยิ่งกับชุดข้อมูลที่ถูกส่งผ่านออกมาว่าจะเกิดความวุ่นวายจนเลยเถิดไปสู่อาการบานปลายหลังมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่นัดพิจารณากรณีกกต.ให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติหรือทสช.ฐานกระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่วันนี้พรรคไทยรักษาชาติได้ยื่นคำชี้แจงต่อศาล8 ข้อและส่งชื่อพยานแล้วโดยมีรายงานว่าไม่มีชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคเสนอแต่ในคำชี้แจงพรรคไทยรักษาชาติยืนยันว่าไม่ได้เป็นเจตจำนงของพรรคเองหากแต่เป็นประสงค์ของแคนดิเดตที่จะลงบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีในนามพรรคซึ่งศาลจะได้นัดพิจารณาช่วงบ่ายวันที่ 27 กุมภาพันธ์โดยหลายฝ่ายประเมินว่าผลน่าจะออกมาในทางยุบพรรคและน่าจะออกมาก่อนวันเลือกตั้งกระนั้นด้านหนึ่งก็น่าสนใจในปรากฏการณ์ของฝ่ายการเมืองที่พร้อมใจกันออกมาเขย่าไปยังกองทัพและคสช.ว่าด้วยเรื่องการเสนอในนโยบายว่าจะตัดงบทหารและยกเลิกเกณฑ์ทหารที่เปิดทิ้งทุ่นออกมาจากคุณหญิงสุดารัตน์จนบิ๊กแดงแนะให้ไปฟังเพลงหนักแผ่นดินกระทั่งเกิดการขานรับทำนองเห็นด้วยจากหลายพรรคว่างบกองทัพสามารถปรับลดได้อีกแม้กระทั่งอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือที่ชัดเจนอยู่แล้วอย่างธนาธรจากพรรคอนาคตใหม่ที่สำทับซ้ำจากอนุทินภูมิใจไทยกับการอ่านทางในท่วงทำนองว่าผู้มีอำนาจอาจรับผิดชอบไม่ไหวหากจะเลื่อนเลือกตั้ง 24 มีนาคมออกไป
จากปรากฏการณ์เพลงหนักแผ่นดินทำให้บรรดานักวิเคราะห์กูรูการเมืองหลายคนเกิดอาการวิตกหวั่นเกรงสถานการณ์การเมืองจะกลับสู่วังวนเดิมการเลือกตั้งล่มแต่บรรดานักเลือกตั้งไม่คิดเช่นนั้นซึ่งหลายพรรคก็ยังคงเชื่อมั่นว่าจะไร้ปัญหาการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 มีนาคม 2562 นี้เป็นไปตามกรอบรัฐธรรมนูญ 2560 ที่จะต้องจัดขึ้นภายใน 150 วันนับจากกฎหมายเลือกตั้งฉบับสุดท้ายคือพรบเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2561 นับได้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่ทุกคนรอคอยและคาดหวังหลังเจอโรคเรื้อนมาหลายครั้งหลายคราวด้วยข้ออ้างต่างๆของรัฐบาลคสช.รวมถึงข่าวลือปฏิวัติซ้ำ ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่ามีพรรคการเมืองและนักการเมืองหน้าใหม่ตื่นเต้นและตื่นตัวกับการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทางประชาธิปไตยในครั้งนี้สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์และเมื่อมีปรากฏการณ์เพลงหนักแผ่นดินก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าจะมีปฏิวัติซ้ำอีกหรือไม่แต่ก็ต้องชื่นชมในความหนักแน่นในความเชื่อมั่นของบรรดาผู้นำพรรคการเมืองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ออกมาแสดงความมั่นใจว่าการเลือกตั้งจะมีอีกใน 30 วันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนเริ่มกันที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์จากพรรคเพื่อไทยกล่าวภายหลังขึ้นเวทีปราศัยอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันที่ 24 มีนาคมนี้เพราะดูจากการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าบ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนคาดหวัง เช่นเดียวกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำค่ายสีฟ้าเชื่อว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันที่ 24 มีนาคมนี้และยังไม่มีเหตุผลใดที่จะเอาอะไรมาขัดขวางได้เพราะการเลือกตั้งเป็นทางออกของประเทศและประชาชนมีความตื่นตัวไม่ต่างอะไรกับอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ระบุถ้ายังไม่มีการเลือกตั้งในวันที่ 24 มีนาคม มั่นใจว่าผู้มีอำนาจอาจรับผิดชอบไม่ไหวขณะที่ชาติไทยพัฒนาทางวราวุฒิศิลปอาชาประธานยุทธศาสตร์พรรคและนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคก็ประสานเสียงมั่นใจว่าไม่น่าจะมีอะไรมาขัดขวางได้ปฏิวัติซ้อนไม่มีองค์ประกอบเพียงพอที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกับพรรคพลังประชารัฐทอต่ออำนาจของคสช.เองที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจว่าจะมีการเลือกตั้งตามกำหนดพร้อมขอให้ทุกฝ่ายสร้างบรรยากาศไม่ใช่ทำลายบรรยากาศหรือสร้างความขัดแย้งจากภาพที่เห็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันประชาธิปไตยยังเชื่อมั่นว่าเกมนี้จะมีขึ้นตามกำหนดและประชาชนก็คาดหวังที่จะเข้าร่วมด้วยดังนั้นก็คงหวังพึ่งกกต.ผู้รักษากติกาต้องทำหน้าที่อย่างเข้มข้นเพื่อให้การเลือกตั้งในอีก 30 วันข้างหน้านี้มีขึ้นอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและเป็นที่ยอมรับของทุกคน
ที่อย่าลืมว่าในสนามศึกเลือกตั้งหนนี้พรรคพลังประชารัฐหรือพปชร.ที่มีอดีต4รัฐมนตรีเป็นแกนหลักและมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ที่ถ่ายรูปคู่ผู้สมัครย่อมชัดเจนว่าคือคู่แข่งที่ขาอีกข้างยังดำรงเป็นกรรมการผู้มีอำนาจทั้งออกกติกาและบังคับใช้กติกากับผู้เล่น ที่แม้ว่าจะชัดมาแต่ต้นในธงว่ายังไงปลายทางหลังเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีก็ต้องชื่อพลเอกประยุทธ์แต่ก็อดไม่ได้ที่ระหว่างรายทางฝ่ายการเมืองจะใช้จังหวะอำนาจที่จะถูกคืนไปอยู่ในมือประชาชนชั่วคราวเป็นเครื่องมือชี้วัดสภาพการสถานะของฝ่ายอำนาจรัฐบาลคสช.ที่บริหารประเทศมา 5 ปีและจะไปต่อผ่านกระบวนการและวิธีการเลือกตั้งที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับออกแบบเองหรือแม้กระทั่งกรรมการที่ถูกมองว่าล้วนมาจากฝ่ายอำนาจที่ไม่แปลกว่าการปรามดังๆหนักแผ่นดินส่งไปถึงฝ่ายการเมืองจากบิ๊กแดงและท่วงทำนองการสอดรับกันทั้งนายกลุงตู่บิ๊กป้อมหรือแม้แต่ผู้คนในพลังประชารัฐจะเป็นสัญญาณเนื้อเดียวกันที่คล้ายจะให้เกิดภาพการแยกระหว่างพรรคคสช.กับพรรคนักการเมืองออกมาให้เลือกชัดๆน่าสนใจว่าในความเป็นจริงของชีวิตแต่ละพรรคไม่ว่าเพื่อไทยประชาธิปัตย์หรือพรรคขนาดกลางต่างก็มีฐานคะแนนของตัวเองอยู่แล้วแม้จะถูกดึงดูดจากพรรคพลังประชารัฐไปบ้างแต่จากโพลที่ผ่านมาเพื่อไทยก็ยังมาในเหนืออีสานประชาธิปัตย์ก็ยังมาในพื้นที่ใต้และเมืองหลวงโดยมีการประเมินว่าถึงที่สุดเพื่อไทยยังไงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลจึงอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐที่แน่นอนพรรคประชาธิปัตย์ย่อมน่าจะมีโอกาสได้สสมามากกว่าหากแต่ถึงเวลานั้นกลไกพรรคสว250จะเป็นตัวตัดสินอีกทีว่าจะเป็นไปตามธงที่มีการวางไว้หรือไม่และหากไม่เป็นไปตามนั้นจะลงเอยกันอย่างไร